เราไปคุยกับตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับไปพบกับคุณแดนนี่กันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแดนนี่ครับ คำตอบที่ถูกคือแดนนี่ไม่มีใครตอบเลยอะ
เห็นไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะสองคนนั้นน่ะเขาสักกันแบบทั้งตัวไงเจ้าพ่อรอยสักแต่ของผมดูคลีนไม่มีอะไร
เพราะอะไรฮะ คุณดูคลีนก็เลยไม่มีใครคิดว่าคุณจะไปสักทำไมคุณถึงไม่สักเลขบัตรประชาชน
คือจริงๆต้องเล่าย้อนไปกับเหตุการณ์นี้ปี 2004 ที่เกิดสึนามิเกิดขึ้น
เอ้า
ใช่ครับ
คุณอยู่ที่
ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ณเหตุการณ์นั้นเลย ผมบินลงกระบี่เนี่ยไฟล์สุดท้ายวันที่ 25 ธันวาคม 2004 พอเป็น
และเช้า 26
ไม่ตื่นครับ
คืนวันที่เกิด
ใช่ครับ
สึนามิ
โชคดีมากที่เราบินไฟล์ดึกและกลางคืนปุ๊บเราก็อยากจะพักผ่อนยาวหน่อยไม่งั้นตอนเช้าเนี่ยเราต้องลงไปทะเลเราต้องไปเกาะเราต้องไปเที่ยวข้างล่างอยู่แล้วทีเนี้ยโรงแรมเขาก็วอกันว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดทุกคนห้ามลงไปที่ข้างล่างเด็ดขาดทีเนี้ยเนื่องจากเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของโรงแรมเราก็เลยมีโอกาสขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าเราเห็นลูกที่2แล้วก็ลูกที่3
เดี๋ยวนะคุณเห็นซัดมาคลื่นใหญ่ๆแบบนี้เลย
โอ้โหเหมือนในหนังเลยครับเต็มเต็มตาเลยวันนั้นตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงเช้ามืดอีกวันหนึ่งผมก็เลยไปเป็นอาสาสมัครก็คือไปอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่คืออย่างน้อยเนี่ยเราได้ภาษาละเราไปสื่อสารกับนักท่องเที่ยวหรือผู้บาดเจ็บอะไรเงี้ยพอผ่านไปวันที่2วันที่3เริ่มมีผู้เสียชีวิต ที่ลอยเข้ามาแล้วก็มีคนที่ไปเก็บขอเนี่ยใช้คำว่าเก็บศพแล้วกันนะฮะผมก็เลยไปอยู่ศูนย์ที่เขาเรียกว่า
ครับ
ศูนย์พิสูจน์ญาติหายหรือว่า ศูนย์พิสูจน์ว่าแบบ ศพนี้เป็นของใครเขาจะมีคอมพิวเตอร์ตั้ง1ตัว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทุกวันวันละ 2-3 รอบเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแหละเขาก็จะถือซีดีสมัยนั้นยังเป็นซีดีอยู่นะเขาก็จะบอกว่า แถวเนี้ยมีใครที่พอใช้คอมพิวเตอร์เป็นบ้างผมก็ ยกมือเลยครับมาครับผมได้ครับ
อาสาสมัครเลย
มาครับอย่างนั้นน้องอยู่ตรงนี้ประจำตรงนี้นะพี่จะเอามาวันละ3รอบก็คือซีดีอัปเดตศพเพื่อให้ญาติมาชี้ตัวว่าคนนี้
ญาติเขา
คือญาติเขา
อ๋อ
ใช่ครับยิ่งวันผ่านไปเรื่อยๆสภาพของ ร่างกาย
ก็เน่าเปื่อยไปตาม
มนุษย์ ก็จะเน่าไปเรื่อยๆเละไปเรื่อยๆจนมันจะมีบางอย่างที่แบบ เป็นเหมือน identity ของแต่ละคนเช่นอ่ะคุณใส่เครื่องประดับอะไรบางคนเครื่องประดับก็ไม่อยู่แล้วรอยสักเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่บนร่างกาย
อ๋อคุณเรียนรู้ว่าการที่จะชี้ตัวว่าใครเป็นใครเนี่ย
ใช่ฮะ
รอยสักเนี่ยบางทีชัดเจนกว่า
ถูกต้อง แต่หลายๆคน พิสูจน์ไม่ได้อันนี้คือคนในบ้านเรานะครับคนไทยเนี่ยก็คือตอนนั้นมีเหมือนมีเงินเยียวยา ที่จะให้เฉพาะกับคนที่สูญเสียญาติสูญเสียญาติคือต้องเป็นศพเท่านั้นถ้าสูญหายไม่ได้เงิน
ต้องเห็นร่างอ่ะพูดง่ายๆ
นี่แหละต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าร่างเนี่ยคือร่างของญาติคุณคุณจะได้เงินมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่แบบสะเทือนใจกับเด็กวัยรุ่นตอนนั้นมากเลยนะคือคนแย่งศพกัน
ครับ แย่งเพื่อที่อยากจะเอาไปเคลมมาเหรอ
เงิน ใช่ครับ
เงินประกัน
นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ว่าพอผมกลับมาปุ๊บเนี่ย ผมเลยต้องสักไว้บนร่างกายตัวเองว่านี่คือเลขบัตรประชาชนผมนะครับถ้าผมเป็นอะไรไปส่งผมกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยครับ
คุณสักไว้ที่ไหน
ว่าผมสักไว้ตรงนี้ฮะขออนุญาตโชว์นะฮะ
ไหนนะ ขอดูนะขอดูนิดนึง
ขออนุญาตโชว์นะนี่
นี่ สักตรงนี้เลยนี่เป็นบาร์โค้ดเลยนะทำเป็นเล่นไป
ใช่ หลายคนจะชอบถามว่าสแกนได้ไหมสแกนไม่ได้ครับ
สแกนไม่ได้นะเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์เฉียดตายที่ทำให้เราได้มีรอยสัก
แบบนี้ ครับ
ที่เอาไว้บอกว่าเราเป็นเรานะอ่ะ
ครับผม
ย้อนกลับมาถามแดนนี่ดีกว่าเข้าวงการบันเทิงได้ยังไง
ก็จริงๆตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเนี่ยหลายๆคนที่ยุคเดียวกับผมเนี่ยก็จะเริ่มจากถ่าย MV ถ่ายโฆษณา
ครับ
นะครับเดินแบบแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราได้รางวัล หนุ่มโสดคลีโอเป็นสุดยอดหนุ่มโสดคลีโออันดับหนึ่ง ช่วงนั้นปี 2007 ก็เหมือนว่าจะได้เข้าวงการเต็มตัวเป็นพระเอกแล้วก็ ไปทางนี้เต็มตัวละมันก็มีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยคาดคิดเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนตัวพระเอกกระทันหัน
เอ้า
ผมเวิร์กช็อปถือเป็นเล่มแล้ว
โอ้เวิร์กช็อปแล้วด้วย
เป็นเล่มเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมเปิดกล้องก็จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเหตุผลคืออะไร ตอนนั้นเราก็เลยแบบเหมือนแบบ fail ออกมาจากวงการนิดหนึ่งจนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นในบทบาทของดีเจก็เป็นดีเจคลื่นเม็ด107อยู่5ปี
ครับ
มาต่อด้วยพิธีกร ก็ได้ทำรายการทีวีแล้วก็ได้ทำรายการอีเวนต์ดีๆหลายๆอีเวนต์นะครับจนถึงปัจจุบัน
ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยตอนนี้
ครับตอนนี้ก็จริงๆก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับนำเข้าอูนิหรือว่าไข่หอยเม่น
ในชื่อยี่ห้อ
โอมากาเนสครับ
โอมากาเนช
ครับ
โอ้โหนี่เรียก
ชื่อนี้มีความหมายนะฮะ
ความหมายคืออะไร
คือจริงๆเราจะรู้จักโอมากาเสะใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็กาเนส คือชื่อของลูกชาย
อ๋อ
ก็เลยเป็นโอมากาเนส
เอาชื่อลูกชายมารวมกับคำว่าโอมากาเสะอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยมาเป็นโอมากาเนช
ก็เลยกลายเป็นโอมากาเนส
ก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไข่หอยเม่นจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นคือจริงๆเริ่มต้นจากญี่ปุ่นนะครับตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆเราก็อยากให้คนไทยได้กินของที่ดีที่สุดในราคาที่ดีที่สุด
เดี๋ยวนะพูดแบบนี้เราก็อยากกินของที่ดีที่สุด บนเวทีนี้ที่ดีที่สุด
ครับเมื่อกี้บี้เอามาแล้วนะบี้ถ้าบี้จะฝากร้านขนาดนี้นะฮะผมเลยเรียกเชฟผมมาเลยฮะ
เอาคุณจัดเชฟมาเลย
ใช่ครับเอาปรบมือเลยนะฮะปรบมือ
จับตามองเบิกตาดูเลย
นี่นะครับ
เป็นยังไง
เป็นยังไงจ๊ะ
หมดเกลี้ยง
สนับสนุนโดย อาหารสุนัขเพชรดีกรี
เอาปรบมือเลยไหมฮะปรบมือ มาเลยไหมฮะ
มาเลยเชิญมาเลยครับ
พี่เอจะได้ชิมด้วยเลยนะฮะ
เชิญมาเลยโอมากาเนช
ครับผม
เอาละนี่เหมือนยกเรียกว่าโอมากาเนชมาวางไว้ตรงนี้เลยนี่ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยเด่นๆคืออะไรบ้าง
ครับผม ก็ product หลักของเราก็คืออย่างที่บอกไปคืออูนิหรือว่าไข่หอยเม่นนะครับวันนี้ก็เอามาให้ลองทั้ง2สายพันธุ์ฝั่งนี้จะเป็นมุราสกินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ เปิดเลยนี่
นี่คือมุราสกิมุราสกิเขาก็จะแบบออกแนว creamy รสชาติจะนุ่มนวล
ครีมมี่
ละมุนลิ้นนะครับ
อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย
ส่วน อันนี้จากญี่ปุ่นครับผมอันนี้ก็จากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นสายพันธุ์ตัวหนามสั้นบาฟุนนะครับสีเขาก็จะสีสันสดใสกว่า
ครับ
รสชาติจะหวานกว่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดที่ประมูลมาในวันนี้เพิ่งบินเข้ามาถึงเลยนะครับ
นี่มาแบบโอ้โหเพิ่งลงเครื่องเลย
มาวันนี้เลย นี
โอ้โหสวย่งามมาก
ครับผม
นี่เรียกว่า
อันนี้ก็เป็นบาฟุนเหมือนกันครับ
เดี๋ยวบอกว่าอันนี้พรีเมียมมากๆกล่องนี้ทั้งกล่อง
ครับ กล่องนี้จริงๆแล้วแต่ช่วงบางช่วงก็ประมาณ 5,000 6,000 บาทก็ได้ทั้งกล่องแล้วนะครับแล้วแต่ช่วงเลยเริ่มต้นเนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นตั้งแต่กล่องละ1,000 กว่าบาท
ครับ
เพราะว่าเรานำเข้าเองและเราก็ส่งตรงถึงบ้านนะครับนี่คืออูนิ
แล้วก็มีคาเวียร์ด้วย
อันนี้ก็คือคาเวียร์นะครับคาเวียร์ของเราก็จะเป็นคาเวียร์เกรดที่ต้องบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมมากนะครับตอนนี้ก็จะมี2เกรดก็คือจะมี Premium Royal Caviar กับอีกอันนึงก็คือเบลูก้านะครับก็จะ
ต่างกันยังไง
ต่างกันที่สายพันธุ์ของปลาสเตอร์เจียนนะครับแล้วก็อายุของปลาด้วยความนุ่มนวลแล้วก็ texture ของคาเวียร์ทั้ง2พันธุ์ก็ต่างกันเดี๋ยววันนี้ให้ชิมหมดเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวได้ชิมหมดเลยนะฮะ
หมดเลยครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น product ต่างๆเช่นปลาตามฤดูกาลต่างๆก็คือเสิร์ฟเหมือนร้านอาหารโอมากาเสะเลยนอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกผลิตภัณฑ์ของเราเองเราจะเป็น specialist ทางด้านอูนิมากเรามีอูนิ cream spread นะครับเป็นอูนิที่ไว้ทาขนมปังเด็กๆชอบกินตอนเช้ามากนะฮะชิมได้เดี๋ยวเปิดชิมกันเลยนะครับ
ครับ เราชิมได้ทุกคนใช่ไหม
ทุกคน
รัก กินไหม
กินค่ะ
กินอะไร
เห็นบอกว่ารักบอกว่าเขินไม่กล้ายืนข้างแดนนี่
เดี๋ยวผมป้อนให้เองเลยฮะ
อ๋อเหรอ
ซีนใหญ่วันนี้ค่อนข้างซีนใหญ่เลย เข้าด้อมเข้าด้อมเลยค่ะแดนนี่รักเลย
นี่เจอครั้งแรกเหรอ
เจอครั้งแรกครับ
ก่อนหน้านี้เห็นแต่ในข่าว
เอ้ย
เห็นแต่ในจอครับเห็นแต่ในจอ
หรืออะไร เห็นแต่ในจออ๋อโทษที
ตัวจริงสวยไหมคะตัวจริงสวยไหมคะ
ตัวจริงสวยมากครับ
การที่จะสวย
นี่ ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวให้แดนนี่
ครับ
ทำให้เราชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับคือจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะมี concept หนึ่งของร้านเราก็คือว่าวัตถุดิบดีเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยอูนิดีๆกินคู่กับอะไรก็อร่อย
อืม อืม
คาเวียร์ดีๆกินคู่กับอะไรก็อร่อยเพราะฉะนั้นจริงๆทุกอย่างเนี่ยเชื่อไหมว่าสามารถ mix and match ได้หมดเลย
อ๋อ
เอามาเลยครับอย่างนั้นผมขออนุญาต
อันนี้คือตั้งใจไม่ได้กิน
เสิร์ฟแบบ original ก่อนนะฮะ
เออ
original ก็คืออันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายของเราเองก็จะเป็นสาหร่ายเกรดที่
แผ่นใหญ่
เราคัดเองแล้วก็ทำเองเป็น
เออ
แบบนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นแยกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ
โอ้นี่แยกมาเป็นแผ่นๆเลยนะ
แผ่นใหญ่มากเลย
เพื่อที่มือจะได้ไม่เปื้อน
อ๋อ
กรีดอย่างนี้ฟ้าบนะครับ
มีวิธีการฉีกให้ด้วยเลย
ใช่ครับแล้วก็
ต้องกิน
มีโลกมันแบบนี้
รูดแบบนี้ นะครับดึงออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ
ก็จะได้เป็นส่วนๆ
อ๋อ
มันจะเป๊ะมากนี่ฮะแล้วก็ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ผมถือได้เลยใช่ไหม
โอ้ย
อุ้ย
แจกโมเมนต์
ผม ขออนุญาตพี่เอก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ขอร้องนะ
ได้เลยมา
ตักทั้งแถวไปเลย
ทั้งแถวเลยนะ
ทั้งแถวครับ
โอ้โห
ทั้งแถวโทษนะครับ
ได้เลยอันนี้
นี่ฮะทั้งแถวไปเลย
ตอนนี้ตากล้องเป็นน้ำลายนะฮะ
แล้วคุณบอกว่าอะไรนะของดีๆมันผสมกันได้ไหนมีของอะไรดี
ใช่ครับ นี่ฮะเราก็เปิดคาเวียร์ไปเลยครับ
อะไรนะคะ
มันต้องอย่างนี้ไง
เปิดมาเลยของดี
นี่นะฮะ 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 นี่คือคาเวียร์ของเราใช่ครับ
โอ้แน่นๆเลย
จ้า
เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ
คาเวียร์นี่ต้อง
อุ๊ยโอ้หมายมุกแท้ไหมคะ
ช้อนมุกครับ ได้ มุกแท้ครับเป็น Mother of Pearl นี่
ฮะ ขอหมาย
โปะลงมาอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องเสิร์ฟโชยุเลยครับพี่เอทานได้เลย
เดี๋ยวขอเลย
เสิร์ฟไปด้วยเลยนะฮะ
ขออนุญาตเลยนะครับนี่
ได้เลยครับ
โห กลัวมันจะหกผมขออนุญาตกินทั้งคำเลยนะขอโทษทีนะฮะมุมมามหน่อย
คนนี้ต้องคำโต
รอเลยครับ
อิจฉา
มันสัมผัสได้ถึงความสดของทุกๆส่วนผสมเลยทั้งอูนิทั้งคาเวียร์แล้วต้องบอกว่าสาหร่ายคุณทำดีมากเลยนะ
ครับ
ปกติสาหร่ายเนี่ยต้องบอกเลยคือถ้าเขาทำไม่ดีนะเวลากัดมันไม่ขาดมันจะเหนียว
ครับ
อันนี้กัดคำเดียวขาดเลยโอ้โหเพราะฉะนั้นบอกเลยนี่อันนี้ของดีจริงๆขออนุญาตกินของดีต่อนะฮะ
ขอบคุณครับ ผมเสิร์ฟทางนี้ไปด้วยนะฮะนี่นะครับ
จะแจกโมเมนต์กินก่อนนะ
คนละแถวนะครับคนละแถวไปเลยนะครับเสิร์ฟแบบนี้นะอย่างนี้เลยครับปาดไปเลยครับนี่คือโอมากาเนสเราจะคิดให้แบบมันมีคอนเซปต์เวลากินไปด้วยมันสนุกด้วยเพลินไปด้วยยิ่งกินกับทางครอบครัวทางกับเพื่อนหรือจัดปาร์ตี้ที่บ้านไม่ต้องออกไปไหนก็
กินก่อนเลยค่ะ มาค่ะหนูอยากลองทำ ได้ไหมเนี่ย
สั่งได้เลย
สามารถ enjoy ได้นี่
แต่ว่าต้องไปกินร้านโอมากาเสะดีๆนะเนี่ยถึงจะ
แล้วก็ตักคาเวียร์เองเลยครับอยากตักเท่าไหร่ใส่ไปเลยฮะ
ต่อแถวเหรอต่อแถว
นี่คำนี้ห่อเลย โอ้ เป็นไง
มันนุ่มมากนะ
นี่อันนี้เป็นเบลูก้า
เบลูก้านี่ครับ นี่ครับ
ต้องบอกว่านี่คาเวียร์สามารถทานได้แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเบลูก้านะฮะ
ครับ อันนี้เป็นเบลูก้านะครับ
นี่บอกต้องบอกนะของดีมากนะ
ครับ
กินมาจะรู้เลยว่าแบบอันนี้ดีจริง
ๆจริงๆเนี่ยสามารถ mix and match ได้หมดเลยนะกินไปมันจะสนุกไปด้วย
ขออนุญาตนะครับโอ้คำนี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงแต่อร่อยแน่นอน
โอ้ย
ตายยัง
เหมือนดำน้ำไป หยิบหอยเม่นขึ้นมาเปิดมากินสดๆเลย
โอ้โหดีใจครับดีใจดีใจ
ดีไม่แต่ความแบบยิ้มด้วยความฟินมากเลยตอนนี้
ไม่มีคำพูดอะไรนะ
ดีเลยอ่ะ
จับตามองเบิกตาดูเลย
นี่นะครับ
เป็นยังไงจ๊ะ หมดกล้อง
ดีเลยอ่ะ ครับท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้อยากสั่งเลยสั่งได้ที่
LINE Official นะครับ @omaganes นะครับหรือว่า Facebook หรือว่าทาง Instagram ได้ทุกช่องทาง Omaganes เลยครับ
สั่งกันได้เลยนะวันนี้โอ้โหขอบคุณมาเล่าเรื่องราวที่แบบเป็นประสบการณ์แล้ววันนี้เอาอาหารอร่อยๆดีๆมาให้เรากินอีกนะฮะ
ยินดีมาก
วันนี้ขอบคุณแดนนี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาฟังเสียงรีวิวจากลูกค้าเรจีคอดี้กัน
รู้สึกไม่อ่อนเพลีย สมองปลอดโปร่งไม่ตึงหนักๆเหมือนเมื่อก่อน
นอนหลับสบายมากตื่นมาสดชื่นจมูกโล่งไม่ตันภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
นอนหลับลึกหลับยาวขึ้นไม่ตื่นกลางดึกอีกแล้วค่ะ
ทานแล้วร่างกายไม่เพลียตอบโจทย์ของดีราคาไม่แพง
โปรโมชั่นพิเศษเกินห้ามใจเซ็ตทดลอง10 เม็ด120 บาทเซ็ต1เดือน30 เม็ด350 บาทอย่ารอช้าสั่งก่อนหลับลึกก่อนสุขภาพดีก่อนใคร
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี